สวัสดีครับวันนี้เราจะไปแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดกัน สถานที่ที่จะไปตอนนี้เป็นสถานที่ที่เป็นเรียกว่าแลนด์มาร์คของเกาะเกร็ดก็ว่าได้นะฮะทุกคนต้องมาไม่ใช่สถานที่อย่างเช่นวัดไม่ใช่ตลาดแต่เป็นร้านคาเฟ่ ที่ดัดแปลงมาจากโรงสีข้าวโบราณนะครับ แล้วปรับปรุงใหม่เป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหารมีจุดชมวิวจุดถ่ายรูปเอาไว้และอีกอย่างเป็นโฮมสเตย์ด้วย ลักษณะของคาเฟ่นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันที่ Rongsi Studio
ท่านไม่อาจลดความและผิดหวัง แต่ของเขา มั่นคง ดุจขุนเขาหิมาลัยอันไม่รู้จักหวั่นไหว เพราะลมอันโหมพัดมา
ไหนๆก็ติดฝนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะ
แล้วพระคุณเจ้า
แทรกเนื้อหาความรู้นิดนึงอ่ะเข้าสู่ช่วงความรู้ดีกับ Nai P นะฮะก็คือเดิมทีแล้วเนี่ยเกาะเกร็ดเป็นพื้นที่เกาะ ไม่เชิงสิเกาะเกร็ดแล้วจริงๆไม่ใช่เกาะนะครับแต่เป็นการที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยไหลอ้อม อ้อมพื้นที่เกาะไปแต่ภายหลังเนี่ยมีการตัดแม่น้ำเจ้าพระยาตัดผ่ากลางระหว่างแผ่นดินจนเกิดเป็นเกาะตรงนี้เป็นเกาะเกร็ดขึ้นมาทำให้เกาะเกร็ดเนี่ยเป็นเกาะกลางกรุงแห่งหนึ่งก็ว่าได้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงที่ใกล้ที่สุดและสามารถเดินทางมาได้อย่าง
แป๊บหนึ่งแล้วนะครับก็เราก็เดินต่อ คนค่อนข้างเยอะพูดเสียงดังไม่ได้ด้วย ฮะเราอาจจะเดินต่อไปสักประมาณห้าร้อยเมตรครับเราก็จะเจอ Rongsi Studio เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนถึงแล้วแล้วกันครับ
ใส่ถั่วไหม
เออไม่ต้องก็ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เอาจ้ะ
ค่ะมันไกลค่ะเดินย้อนขึ้นแปดร้อยเมตรนะคะ
ขอบคุณครับ หิวอ่ะ ระหว่างทางก็ซื้อกินก่อนแล้วกันเนาะ ถึงแล้ว และแล้วเราก็ถึงโรงสีแล้ว ถึงแล้วโรงสี เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่าบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะฮะไปไปดู
เสริมเกร็ดความรู้นิดนึงโรงสีสตูดิโอเนี่ยเดิมทีแล้วเป็นโรงสีข้าวเก่าอายุมากกว่าร้อยปีนะครับนำมาดัดแปลงเป็นร้านอาหารร้านคาเฟ่แล้วก็โฮมสเตย์ภายในร้านเนี่ยจะเป็นบรรยากาศเดิมๆนะฮะโรงสีเดิมๆเลยปรับปรุงแค่เพิ่มเติมร้านอาหารเข้ามาในส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองมีมุมถ่ายรูปหลายๆมุมมากเลยวิวก็ดีติดแม่น้ำเจ้าพระยาลองไปดูกันนะครับ
ครับผมแล้วเราก็มาถึงโรงสีเรียบร้อยแล้ว
ตรงอื่นดีกว่าเนาะ นะครับ ครับสำหรับโรงสีนะฮะสำหรับ vlog วันนี้ก็อาจจะจบไว้เพียงเท่านี้เราจะตัดภาพปิดด้วย footage สวยๆของ Rongsi Studio เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะแล้วเราจะแนบลิงก์การเดินทางหรือที่อยู่ของร้านไว้ด้านล่างนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับเจอกัน